สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แมวเนี่ยจะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะว่างานใหม่ของแมวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่จะมานั่งเมาส์มอยกันธรรมดานั้นมันก็จะแบบกระไรอยู่เนาะเพราะว่าเราอยู่กันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็เลยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเดินเล่นชมวิวธรรมชาติสวยๆงามๆทะเลสาบด้วยนะคะแล้วก็จะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังว่ากว่าแมวจะได้งานนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอดีคะ Where are we going today คะ
We are going to Wägitalersee.
Wägitalersee in Kanton Schwyz ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราจะ leave คันตอนซูริกนะคะ เราจะไม่ได้อยู่กันที่นี่นะคะ แต่เราจะไปอีกคันโทนหนึ่งเราจะไปอีกรัฐหนึ่งนะคะ จะสวยงามแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เรื่องราวที่แมวจะเอามาเล่าสู่กันฟังนั้นเป็นแบบไหน โปรดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ Let's go
Let's go ครับ
Let's go Let's go
<laughs> ครับ
Where you going คะ
Going to the lake, huh?
โอเคค่ะ ก็ให้อาดี้พักผ่อนไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยอาจจะต้องออกมาทำทริป ออกมาทำคลิปมาฝากทุกๆคนนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมากสำหรับที่นี่นะคะ แม้วถือว่ามันร้อนแล้วนะคะ เพราะตอนนี้คือ 27-28 องศานะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ในขณะที่พูดกันไปเมาท์มอยกันไปเนี่ย มันก็อาจจะมีลมนะคะ บางทีก็อาจจะมีแบบเครื่องบินส่วนตัวนะคะ เขาขับดูวิวนะคะ เทือกเขาแอลป์เนาะ แล้วก็เมื่อกี้เมื่อเดินมาเนี่ยแมวก็ยังเห็นว่ามีรถส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ motorbike หรอ รถแบบมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆที่แบบ อย่างเงี้ยใหญ่ๆกันนะคะ ก็อาจจะมีผ่านไปผ่านมาบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันเลยก็แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แมวเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่าให้กับทุกๆคนฟังเนี่ยจากตอนไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าคร่าวๆก็แล้วกันนะคะ แมวจะเล่าให้ทุกๆคนฟังแบบโดย general โดยแบบทั่วๆไปอะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามกันมาตั้งแต่ 1,000 คนแรกๆเลยเนี่ยนะคะ ก็จะรู้ว่าแมวเนี่ยเคยอยากเป็นแอร์ เพราะว่าเราเนี่ยเรียนจบทางด้านภาษาศาสตร์มานะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศมาเนี่ย เราก็พูดได้ 3-4 ภาษาแล้วแหละ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่เรียนสายอักษรศาสตร์ สายมนุษยศาสตร์ หรือสายภาษาศาสตร์เนี่ย ก็อยากจะเป็นนางฟ้าติดปีกอยู่บนฟ้านะคะ เป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเนาะมันก็ไม่ได้ว่าโชคจะเข้าข้างเราซะเลยทีเดียว คำนำหน้าเอ่ย เอกสารจากประเทศไทยเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แมวเนี่ยคือเลิกคิดถึงเรื่องสมัครแอร์โฮสเตสไปแล้วนะคะ แล้วก็พอแมวมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แมวก็ได้เปลี่ยนคำนำหน้านะคะ ขั้นตอนของการเปลี่ยนคำนำหน้าเนี่ยก็ เอาไว้เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ก็ได้เปลี่ยนคำนำหน้านะคะ เป็นนางสาวนะคะ แล้วพอแมวได้เปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนางสาวแล้วเนี่ย แมวก็สามารถที่จะสมัครงานนะคะทำทุกๆงานเลยที่แมวอยากจะได้ทำนะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ว่าคำนำหน้าเนี่ยจะเป็นเพศไหนนะคะ ในยุโรปหรือก็ในสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ย แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยที่อยู่แถบๆนี้นะ แมวคิดว่าเขาไม่ได้หมายเขาไม่ได้ซีเรียสมากมายกับคำนำหน้านะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ดูค่าของคนที่ผลของงานมากกว่านะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมีโอกาส เพราะว่าสายการบิน Emirates นะคะ ได้มาเปิด casting นะคะ Cabin Crew ที่ ซูริกนะคะ แมวก็เลยไปสมัครนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะได้แหละ เพราะว่า เราก็จะ 30 แล้ว ตอนนั้น 30 แล้วแหละ แล้วก็คิดว่าแบบมันก็ไม่ มันก็จะหนักไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เรามีครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะ ทิ้งสามีไปไหนนะคะ แต่ว่าพอเราดู condition แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็น่าจะลองดูนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหาย เราไม่ได้แบบบินไปที่เมืองไทย หรือว่าเราไม่ต้องบินไปที่ดูไบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามาเปิดรับ casting ถึงที่นี่เราก็ลองดูสิอะไรเงี้ยแม้วก็เลยสมัครไปนะคะ ก็เคยเล่าไปแล้วเนาะเรื่องนี้เนาะก็สมัครไปแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าไปถึงรอบสุดท้ายนะคะ Come back ไหมคะ
ครับ Relax ครับ
Okay, you can relaxing here. Do you still remember once I went to cabin crew casting in Zurich?
Yeah, I remember, but I don't know when.
Yes.
Yeah.
You remember very well, right?
Yes. ครับ
And you would like me to be?
No, I prefer not because you have to go to Dubai for some time.
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ มันเป็นสาเหตุที่แบบคนแต่งงานอาจจะไม่เหมาะเนาะแม้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตเราก็ไม่ได้เป็นของเราคนเดียวเนาะก็เป็นของเขาด้วยใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งนะคะ ชีวิตเขาก็เป็นของเราด้วยครึ่งหนึ่งดังนั้น เราจะทำอะไรเราจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรึกษาสามีเราตอนนั้นแม้ว่าเข้าใจว่าเขาจะให้เรา base อยู่ที่ซูริกแต่ว่าไม่ใช่เลย ปรากฏว่าอุ๊ย ร่วงค่ะทุกคนค่ะ ลมเพลมพัดมากเลยอ่ะ อุ๊ยมีเรือด้วยค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะ มีเรือเล็กๆมาแล่นในทะเลสาบวากิทาเลเซ ที่นี่นะคะบอกกันนิดนึงนะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาแน่นอน คือถ้าจะมีคนไทยมาเที่ยวก็น่าจะเป็นคนไทยที่แต่งงานกับคนสวิสหรือว่าคนไทยที่เกิดที่นี่หรือว่าลูกครึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่คนเดียวนะคะเป็นแบบทะเลสาบเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะเป็น feel คล้ายๆแบบ คล้ายๆเขื่อนภูมิพลเหมือนกันนะแมวคิดว่าเออเพราะแมวเคยไปแล้วมันเป็น feel แบบว่าแบบเหมือนเรานั่งข้างๆแล้วก็relax ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรามาเม้าท์มอยเรื่องของ แอร์กันต่อนะคะ ตอนนั้นเนี่ยพอไป casting แล้วเนี่ยก็ได้ฟัง condition หลาย ๆ อย่างว่าเราเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ดูไบนะ เราต้องไป base อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินเดือนเนี่ยถือว่าน้อยมากนะคะ เงินเดือน อาจจะเป็นแบบเริ่มต้นน่ะเงินเดือนก็เลยน้อยนะคะ ก็คือน้อยกว่าเงินเดือนเริ่มต้นหรือเงินเดือน standard ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อะเนาะแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นน่ะแมวใช้พาสปอร์ตไทยสมัครไปเพราะว่าแมวยังไม่มีพาสปอร์ตสวิสนะคะคำนำหน้าก็เป็นนายนะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปสัมภาษณ์น่ะ เรา เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปถึงรอบสุดท้ายนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคำนำหน้าหรือเอกสารไม่ตรงกับอะไรนั่นนู่นนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้นะแล้วแมวก็ถือว่าประสบการณ์ครั้งนั้นนะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตเลยแมวจะไม่มีการ ลืมเลยแล้วแมวก็บอกทุกๆคนนะคะที่ติดตามแมวนะคะ และแมวก็บอกอดี้นะคะ บอกสามีบอกครอบครัวบอกกับตัวเองด้วยนะคะ ว่าเออ ครั้งนั้นน่ะมันเป็นการเติมเต็มความฝันละ เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว แล้วไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็ถือว่าเราเนี่ยเต็มที่กับมันแล้วนะคะ ก็มีความสุขนะคะ มีความสุขมาก กับการไป casting วันนั้นนะคะ casting ตั้งแต่7:30อ่ะเลิกประมาณ 4 โมงเย็นน่ะ คือแบบมีความสุขมาก ตื่นมาทำผมแต่งหน้าอะไรเงี้ยอะ whatever ก็เลยไม่ได้งานนั้นไป ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค พอจบ ทีนี้มาถึงงานนี้นะคะ แม้วก็ต้องบอกว่า งาน air ground เนี่ยก็เป็นงานหนึ่งที่อยู่ในใจ เพราะว่า แม้วมีความรู้สึกว่าเราก็มีหน้าที่ได้ดูแลรับผิดชอบผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ provide security นะคะ ก็คือต้องมีการดูแลความปลอดภัยเนาะ แล้วก็พยายามทำให้ทุกท่านนะมีความสุขกับการเดินทาง แล้วก็ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะ จริงๆแล้วว่านัยยะสำคัญนะน่าจะคล้ายๆกันแต่ในเรื่องของรายละเอียดงานนะคะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ แม้ว่าเคยสมัครงานนี้แล้วนะคะ เมื่อก่อนโควิดมาน่าจะประมาณ หลังจาก สมัครเอมิเรตอะแมวก็เคยสมัครงานนี้ไปนะคะ ตอนนั้นแมวไม่ได้นะคะ ซึ่งแมวก็มีความรู้สึกว่าไม่เสียใจ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเออมันก็เป็นหน้าที่การงานที่ค่อนข้างยากนิดนึงในการที่จะเข้าไปถึงตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็มานั่งทบทวนดูว่า เราเนี่ยยังบกพร่องเรื่องอะไร ภาษาเยอรมันเนี่ยเราอาจจะยังไม่แกร่งหรือเปล่า เพราะตอนนั้นเราเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เรียนภาษาเยอรมันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผสมผสานกันกับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยว่างมากนะคะ ก็เลยลงเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาษาราชการสำคัญของสวิสเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าเราได้ภาษาราชการทั้งสองภาษาแล้วเนี่ย แล้วก็บวกอังกฤษ บวกไทย บวกญี่ปุ่นที่เรามีเนี่ยมันก็เป็น5เนาะ แล้วก็เราก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะฝึกฝนภาษาอื่นเพิ่มเติมสเปน อาหรับอะไรอย่างงี้ก็น่าสนใจนะคะ ภาษาโปรตุเกสอะไรอย่างงี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่อันนั้นคือเอาไว้ก่อน แมวก็เลยมีความรู้สึกว่าเออณตอนนี้เราน่าจะพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็มีการเปิดรับนะคะ รับสมัครก็คือตอนที่เขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์อะเขาก็บอกนะคะว่า มีคนสมัครมาเยอะพอสมควรเลย แต่เขาไม่ได้บอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่วันที่เราไป survey อะค่ะเขาจะให้เราไป เรียกไป ดูก่อนเหมือนว่าพาเราไปเดินดูตรงนั้นตรงนี้เราจะได้ทำงานประมาณนั้นประมาณนี้อะไรเงี้ยถ้าเราโอเคนะคะ เราก็จะถึงเข้าสู่กระบวนการการสัมภาษณ์นะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ สมัครงานไปก่อนนะคะ อันดับที่ 2 คือ ให้เขาโทรศัพท์มา confirm เรานะคะ ว่าเราถูกเลือกมา observe งานนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือมา observe งานนะคะกับ supervisor นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะอันดับที่ 4 นะคะก็คือขั้นตอนการสัมภาษณ์นะคะ ก็สัมภาษณ์กับ supervisor 2ท่าน แล้วก็มี HR ด้วย 1 ท่านนะคะ วันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เรารู้เลยนะคะ เขาจะบอกเราว่าเราได้งานนี้หรือเราไม่ได้งานนี้นะคะ แล้วก็ บางคนเพื่อนแม้ว่าที่ไปอบรมด้วยกันอะ What?
มีปลาครับ
อ๋อ big fish ไหม
ปุ้ยมีปลา
โอ้ ตกปลาได้ดีใจด้วย
อืม
คุณผู้หญิงเสื้อชมพูคนนั้นนะคะ ตกปลาได้ตัวใหญ่เลย อดีกำลังเดินไปดูนะคะ ก็นี่นะคะวิถีชีวิตของชาวสวิสนะคะ ก็ออกมาตกปลาหาปลากันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะตกมาแล้วก็ปล่อยนะคะ เออ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ก็มีคนที่กินได้นะ จริงๆแล้วคือเราสามารถตกปลาเราสามารถกินได้ ถ้าเกิดว่าไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราจะตกปลาเป็นอาชีพเนี่ย เราต้องมีใบประกอบก่อนนะคะ เราถึงจะมาตกปลาได้ แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ relax กันอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย อ่ะทีนี้นะคะ พอแมวสมัครไปแล้วนะคะ พอแมวได้โทรศัพท์มารับเลือกแล้วนะคะ พอแมวไป observe งานแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 แมวก็ไปสัมภาษณ์งานแล้วนะคะ สัมภาษณ์งานเสร็จเนี่ย วันนั้นเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเราได้งานนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย HR นะคะ ก็คุยทั้งสองภาษาเลยนะคะ ทั้งภาษาอังกฤษภาษาเยอรมัน เขาก็เห็นเรซูเม่เราแหละ เขาก็เห็นว่าเราอะเรียนจบปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ ได้ไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยได้เงินเดือนสูงกว่าที่เรากำลังจะเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถามว่าแบบแมวโอเคหรอ สามีแมวโอเคไหมที่จะแบบวุฒิขนาดนี้แล้วมาทำงานแบบนี้อะไรเงี้ย ก่อนอื่นเลยนะคะ แมวต้องบอกทุกๆคนว่า แมวเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดกับเอกสารนะคะ แมวไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดกับวุฒิการศึกษาหรือว่าปริญญาอะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้แมวจะจบปริญญาเอก 3 ใบก็เถอะ ถ้าสมมติว่าแมวได้ทำงานที่แมวรักนะคะ แมวก็คิดว่าแมวโชคดี แล้วก็มันยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 อีกนะคะ เพราะว่าทุกๆคนทำงานใช่ไหมคะ ทุกๆคนย่อมจะรู้ดีว่าเวลาที่เรามีความเครียดจากงาน หรือว่าเวลาที่เรามีความทุกข์จากการทำงานเนี่ย มันเรียกได้ว่ามันสามารถทำให้เราทุกข์ทั้งชีวิตได้ ดังนั้นแมวจึงมองว่าไม่ว่าแมวจะเรียนสูงมาขนาดไหนก็ตามแต่ แต่ถ้างานที่แมวอยากจะทำเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิสูงขนาดที่แมวเรียนมาเนี่ย แมว happy เลยที่จะทำ เพราะว่าชีวิตแมวคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขนะคะ ดังนั้นคือมีความสุขกับงานบริการ มีความสุขกับการให้บริการ มีความสุขในการพบเจอผู้คนทั่วโลก มีความสุขในการได้ไปท่องเที่ยวทั่วโลกในราคาพนักงานนะคะ แล้วก็มีความสุขในการที่จะเห็นรอยยิ้มอันแสนประทับใจของผู้รับบริการจากเรานะคะ แมวก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับแมวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแมวไปทำงานได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านการฝึกงานมาแล้วนะคะ ผ่านการอบรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขั้นตอนก็คือแบบโหมีทั้งอบรมภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีการทดสอบนะคะ มีการสอบหลายหลายขั้นมากเลยนะคะ แบบ train จบ 1 อาทิตย์ก็สอบ บางครั้ง train 3 อาทิตย์ก็สอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครสอบตกก็ไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่ได้ก็คือต้องออกไปเลย แล้วก็คือมาสมัครใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอ่ะเดี๋ยวแมวจะมา แชร์ในเบื้องลึกลงไปอีกว่าการสัมภาษณ์แต่ละขั้นตอนเป็นยังไง การสมัครงานแต่ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ ส่วนในเรื่องของรายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้เอาตรงๆแมวก็ยังไม่ทราบเลยว่าตัวเองอะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เพราะว่าที่แมวทำอะค่ะแมวทำเป็นรายชั่วโมงนะคะ ก็คือ เราจะมีระบบนะคะ เข้าไป login เข้าไปลงเวลาในการทำงานของเราได้ ถ้าเราอยากจะทำเยอะเราก็จะได้เงินเยอะ เราอยากจะทำน้อยเราก็ได้เงินเดือนน้อยอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าแมวเพิ่งเข้าไปเนาะยังไงเดี๋ยวเรื่องรายได้นะคะ ใครสนใจนะคะคอมเมนต์มาเดี๋ยวแมวจะเอามาเล่าสู่กันฟัง อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแหละยังไงถ้าแมวอยู่ตัวแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวแมวจะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังแน่นอนนะคะ แล้วก็ แมวมีความสุขมากนะคะ แล้วก็แมวมีความสุขอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราอยากจะทำจริง ๆนะคะ แล้วก็เวลาตื่นเช้ามาอย่างบางครั้งแมวต้องเข้างานแบบตี 5:30อะไรอย่างเงี้ย แมวก็ตื่นตั้งแต่แบบตี 3:30หรือว่าตี 4มาทำผมแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ยิ้มมีความสุข เดินเข้าไปในสนามบินก้าวแรกนะคะ เจอผู้โดยสารนะคะ เจอ เพื่อนร่วมงานนะคะ คือแบบแค่นี้แมวก็มีความสุขแล้วนะ ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยอะแค่ก้าวเข้าไปแล้วก็เจอผู้คนเจอบรรยากาศที่เราอยากจะเจอ แมวเนี่ยมีความสุขมากนะคะ แล้วก็แมวคิดว่าเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยแมวก็คงจะมีเรื่องราวต่างๆ มาแบ่งปันนะคะ มาเล่าสู่ชาวช่อง Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดของแมวนะคะ ทุกๆคนที่ติดตามแมวกับอาดี้มาให้ทุกๆคนได้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เรื่องราวของผู้โดยสารทั่วโลกนะคะ รวมทั้งเวลาแมวไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยได้ตั๋วพนักงานเนี่ยราคามันจะถูกจะแพงแค่ไหนแมวไปเที่ยวประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสได้อัปเดตกันในเรื่องเหล่านี้ต่อๆไปนะคะ แล้วในส่วนที่มันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ secret information หรือว่าเป็น sensitive information หรือว่าในบางส่วนของสนามบินเองที่เป็นแบบส่วนที่เป็นแบบ secure อะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนที่แบบต้องห้ามอะไรเงี้ย แมวก็อาจจะไม่ได้ถ่ายหรืออาจจะไม่ได้เล่าให้สู่กันฟัง เพราะว่าแมวอาจจะไม่ได้ทำเป็นเรื่องของ insider อะไรมากมาย จากนี้ไปช่องเราก็ยังจะเป็นช่องท่องเที่ยวอยู่ ช่องเมาส์มอยนะคะ เพื่อนมาเที่ยวนะคะ ญาติพี่น้องมาเที่ยวนะคะ รวมทั้งให้ข้อมูลคนที่อยากจะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็จากนี้ไปก็อาจจะให้ข้อมูลของคนที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศด้วยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคิดอะไรออกก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนั่นเองค่ะทุกๆคนค่ะ คือมันเยอะมากเลยอะรายละเอียดคือมันเยอะมาก จริงๆแล้วอยากจะเล่านั่นเล่านี่ฟังอีกมากมายเลยนะคะ ก็เป็นว่า ตอนนี้ยังคิดไม่ออก ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจเรื่องใดนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ จริงๆแล้วว่าก่อนหน้าที่แมวจะมาทำงาน Air Ground เนี่ยนะคะ แมวเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราแปะโป้งกันไว้เนาะว่าจะเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าแมวเนี่ยทำงานอะไรนะคะ แล้วก็อาดี้เนี่ยทำงานอะไรนะคะ เป็นไปได้ไหมที่จะพาไปที่ทำงานของเราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะมีสักคลิปหนึ่งแหละที่แบบจะทำแบบ insider นิดนึงนะคะ ว่าเราสองคนเนี่ยทำมาอาชีพอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นงานที่ ฝันเป็นจริง ก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปกับ แมวนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าแมวมีความสุขมากจริง ๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยแมวอาจจะต้องขอจากลาทุกๆคนไปก่อนกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คราวหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าว่างนะคะ เว้นแล้วนะคะโอ้โหช่วงนี้เนี่ยคือต้องตั้งใจทำงานนิดนึงอาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะแบบอาจจะไลฟ์ไหมอาจจะแบบอาจจะไลฟ์ก็ได้มาเมาส์มอยกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ดีค่ะกด Subscribe ไหมคะ
ใช่ครับ กดไลค์กดติดตามครับ
กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวยมาก ดูสิคะเนี่ย อดีคะ
ครับ
I want to ask you about what do you think that I get this job?
Oh, I'm very proud. Yeah, and I can feel you are very happy to do this job. It's very matching to you. Yeah.
<laughs> You can feel my every day that I have a smile on my face.
Yes. Yeah.
Awesome.
But it's hard work, but you like to do it. So you have a lot of power for this way.
Thank you so much ค่ะ my dear. I'm happy then you also happy ไหมคะ
I hope it's most important happiness
<laughs> Happiness.
together.
Yes, the happiness is the most important thing ค่ะ
So, yeah. Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm.
และจากนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบินมาถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ บินมาลงซูริกแล้วไม่ได้มาเจอแมวนะคะ เท่ากับว่าทุกๆคนยังมาไม่ถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมี plan ที่จะมาเที่ยวยุโรป ใครมี plan ที่จะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ บินลงสวิตเซอร์แลนด์เจอกันแล้วอย่าลืมทักทายกันด้วยนะคะ รอต้อนรับและรอส่งทุกๆคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
Was mache ich hier?